ครับผมตอนนี้ทุกท่านนะฮะรับชม sanim nouw Channel นะครับวันนี้มีชุดพร้อมบวกหนึ่งชุดมารีวิวนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าทำไมผมถึงเรียกว่ามันเป็นชุดพร้อมบวกนะครับก่อนรีวิวนะครับทำความเข้าใจกันเหมือนเดิมนะครับช่องผมไม่ได้จำหน่ายอาวุธปืนและเครื่องกระสุนนะครับไม่ต้องติดต่อเข้ามาทุกกรณีไม่มีขายให้นะครับและปืนที่นำมารีวิวนะครับมีทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายทุกกระบอกนะครับ วันนี้นะครับที่ผมบอกว่ามีชุดพร้อมบวกมารีวิวผมจัดชุดชุดนี้นะครับไว้ภายในบ้านไว้ใช้งานจริงๆนะครับชุดนี้เหมาะกับใครนะครับเหมาะกับคนที่เป็นบ้านเดี่ยวมีรั้วรอบขอบชิดมีคนเข้าออกพอประมาณนะครับภายในบ้านก็อาจจะมีคนนอกบ้างที่ผ่านไปผ่านมาแต่ไม่ได้พลุกพล่านเป็นสาธารณะมีเด็กอยู่ภายในบ้านนะครับก็จะจัดชุดนี้ไว้มันเหมาะตรงที่ว่ามันเคลื่อนย้ายง่ายเก็บค่อนข้างมิดชิดทำไมไม่ใส่ตู้เซฟนะครับถ้าใส่ตู้เซฟไปเลยเวลาใช้งานมันจะออกมาไม่ทันทำไมไม่วางพิงเสาบ้านไว้ อันนั้นมันก็ง่ายเกินไปสำหรับเด็กสำหรับบุคคลทั่วไปที่ไม่ประสงค์ดีในการใช้งานนะครับเราเลยจำเป็นต้องจัดเป็นเซตใส่ cover แล้วเก็บมิดชิดเวลาใช้งานก็ดึงออกมาทั้งชุดผมถึงเรียกมันว่าชุดพร้อมบวกนะครับ เราก็จะเริ่มจากการดูด้านนอกตัวนี้นะครับเป็นเคสรุ่น เอ็ม เอส หนึ่งสองศูนย์ นะครับเป็น body ที่ น้ำหนักไม่ได้หนักมากนะครับความแข็งพอประมาณราคาเบาตัวนี้ผมไม่ได้ขายนะผมไม่ได้ขายผมก็ซื้อเข้ามาเหมือนกันนะครับตัวนี้สามารถใส่ปืนยาวขนาดยี่สิบนิ้วและสิบแปดนิ้วได้นะครับหนึ่งกระบอกและสามารถใส่ปืนสั้นได้อีกหนึ่งกระบอกนะครับสำหรับปืนที่ความยาวประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นิ้วจะต้องถอดลำกล้องออกถึงจะบรรจุในนี้ได้นะครับเพราะว่า เคสตัวนี้ เดิมทีเนี่ยเขาจะให้เป็นโฟมรังไข่สองอันบนกับล่างผมก็เลยเอาออกไปหนึ่งอันแล้วก็มาแกะสำหรับให้มันเป็นช่องใส่พอดีนะครับและตัวนี้อย่างที่บอกว่ามันน้ำหนักเบานะครับสามารถเคลื่อนย้ายได้สะดวกนะครับนี่นะ แต่ว่าความแข็งแรงก็คือถ้าร่วงกระแทกเนี่ยก็อาจจะมีสิทธิ์ที่แตกได้นะครับตัวล็อกเป็นตัวแบบเลื่อนสี่จุดนะครับอย่างนี้นะครับ ก็ถือว่าเปิดง่ายความแข็งแรงใช้ได้นะครับนี่เลย ดูภายในกันว่ามีอะไรให้ดูบ้างนะครับอ่าอย่างที่ผมบอกว่าตัวนี้เป็น โฟมรังไข่นะครับสองอันออกไปแล้วนะครับหนึ่งอันแกะเป็นอย่างนี้นะครับ ส่วนตัวปืนนะครับเราจะเริ่มที่ตัวปืนนะครับปืนที่พร้อมใช้งานเป็นอย่างไรนะครับคำว่าพร้อมใช้งานไม่ได้แปลว่าบรรจุกระสุนคานะครับปืนทุกกระบอกของผมจะไม่บรรจุกระสุนคาเด็ดขาดนะครับปืนที่พร้อมใช้งานคือปืนที่ชโลมน้ำมันเป็นบางจุดแต่ปืนที่เก็บแปลว่าทาน้ำมันทุกจุดแล้วก็เข้าตู้เซฟไปเลยนะครับความหมายของผมตีไว้อย่างนี้นะครับ ตัวนี้พร้อมใช้งานนะครับ ไม่ได้ล็อกเซฟด้วยกุญแจนะครับล็อกเซฟด้วยตัวห้ามไกอย่างเดียวนะครับล็อกแค่นี้พอนะครับไม่บรรจุกระสุนในหลอดและรังเพลิงไม่บรรจุจะใช้งานค่อยบรรจุนะครับน้ำมันลำกล้องกับหลอดกระสุนไม่มีน้ำมันแห้งๆใดๆบรรจุกระสุนแล้วยิงได้เลยน้ำมันจะทาไว้แค่ลูกเลื่อนกับชุดลั่นไกตัวนี้แค่นั้นนะครับ กระโจมมือกับพานท้ายไม้ปัญหาเดียวคือเชื้อรานะครับ เมื่อจับเหือออกเอาผ้าเนี่ยครับ จะมีผ้าผืนนี้นะครับ มันจะเปื้อนน้ำมันหน่อย ไม่ถึงกระชุ่มเช็ดชโลมหนึ่งรอบ แค่นั้นเอง ปืนที่เป็น body เหล็กใครว่าขึ้นสนิมง่าย ตัวนี้เรมิงตัน แปดเจ็ดศูนย์ นะครับ จับบ่อยมาก ซ้อมบ่อยมาก สนิมไม่มีเลยครับ ไม่มีจริงๆนะครับ จะมีแค่รอยเก่าตามอายุนะครับนี่นะ สนิมไม่มีนะครับ เนี่ยผ้าอย่างเงี้ยเช็ดจบนะครับ แล้วก็ตัวนี้ผมมีไฟฉายไว้ด้วยเผื่อฉุกเฉินยามวิกาลนะครับ ก็มีไว้ใครจะแต่งไงก็แล้วแต่นะครับ เนี่ยแหละปืนพร้อมใช้งาน แค่นี้ก็พร้อมใช้นะครับ ไม่ต้องบรรจุลูกค้าห้ามบรรจุนะครับ โอเคนะครับ ตัวปืนจะจบไปแล้วนะครับ สิ่งที่มีในชุดพร้อมบวกนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นสายสะพายนะครับ ตัวนี้ผมใช้เป็นแบบจุดเดียวนะครับ ก็สั่งซื้อมาราคาถูกนะครับ จุดเดียว ตัวนี้จะเกี่ยวเข้ากับด้านหลังกะโหลกนะครับ ห้อยนะครับ เวลาเราจะต้องถือมันนานๆก็จะมีตัวนี้ห้อยอยู่นะครับ อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ อันนี้เป็นของ No Brand ด้วย แต่ก็ใช้งานได้นะครับ ต่อมาเป็นชุดทำความสะอาดนะครับ ผมก็จะเป็นแส้สามท่อนเหมือนกันนะครับ แล้วก็สามหัวนะครับ นี่เขาจะมีสามท่อนนี้เป็นด้านอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็มีสามหัว ส่วนหน้าสองหัวนี่ไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เพราะว่าไม่อยากขัดลำกล้องนะครับ กลัวเป็นรอยนะครับ ก็จะใช้หัวนี้เช็ดแล้วก็ชโลมน้ำมันอย่างเดียวนะครับ เพิ่มเติมอีกนิดนึงก็จะเป็นซีเดก้าเจลนะครับ หรือว่ากันชื้น เราจะเจอของพวกนี้ในขนมพวกที่เป็นห่อใหญ่ๆนะครับ หรือไม่ก็ไปซื้อตามร้านขายยาเขาก็จะมีตัวนี้ผมใส่ตัวนี้ไปด้วยกันมันชื้นนะครับ ในกรณีที่ฝนตกบ่อยๆอะไรเงี้ยนะครับ ก็จะใช้ตัวนี้ ต่อไปเป็นเรื่องกระสุนนะครับ กระสุนผมจะมีแบ่งไว้สองชุด คือชุดเปิดกับชุดระงับเหตุจริงๆนะครับ คือชุดเปิดผมจะใช้เป็นลูกยี่สิบเจ็ด อันนี้เป็นของ Bullet Master นะครับ เป็นลูกยี่สิบเจ็ด คือมันครอบคลุม คือเราต้องการแค่ระงับนะครับ ไม่ต้องการให้มันมีความสูญเสียมาก จะใช้เป็นลูกยี่สิบเจ็ด ตรงนี้หกนัด เป็นลูกยี่สิบเจ็ดหมดเลยนะครับ ผมเรียกว่าชุดเปิดนะครับ ถ้าเหตุการณ์มันรุนแรงบานปลายก็จะเป็นชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นเข็มขัดไนลอน ไม่ใช้เข็มขัดหนัง เพราะมันดูแลยากนะครับ หนังเมื่อเจอความชื้นเจอเหือกก็จะเป็นเชื้อราเหมือนกันดูแลยาก เมื่อเป็นราแล้วมันจะเสียทั้งเส้น หนังเนี่ยจะต้องลงแว็กนะครับ และสิ่งที่น่ากลัวคือชื้นเนี่ยอันตรายมากนะครับ และที่สำคัญหนังเนี่ยมันเจอกับพวกทองเหลืองอย่างเงี้ยมันจะขึ้นเป็นขี้เขียวๆนะครับ ก็เลยใช้สายตัวนี้ผ้าใบกับไนลอนคือหนึ่งราคาถูกด้วย เหนียวคงทน พับง่ายเก็บง่ายนะครับ ผมชอบตรงที่ราคามันถูกจริงนะครับ ตัวนี้ผมจัดไว้สองอันนะครับ ก็คือลูกเก้าเนี่ยแหละ แต่ว่ามีสองประเภทคือหนึ่งทองแดงกับลูกเก้าธรรมดานะครับ ลูกเก้าทองแดงจะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้เป็นของสเตอร์ลิงนะครับ เป็นลูกเก้าทองแดงนะครับ ตัวนี้นะครับ อีกอันนึงนะครับ เป็นลูกเก้าธรรมดา ลูกเก้าตะกั่วนะครับ อันนี้เป็นของอ่าถ้าผมจะไม่ผิดอ่าเป็นเชดดิตนะครับ ลูกเก้าเชดดิต ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นจะไม่เอาลูกเก้ามาใช้นะครับ เพราะว่าการเจาะทะลวงเนี่ยค่อนข้างเยอะนะครับ หมวกหมวกครั้งที่แล้วผมยิงไปหนาประมาณสามมิล ก็เกือบทะลุเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นอานุภาพสูง ในชุดนี้นะครับ จะจัดไว้ประมาณนี้ จะไม่มีลูกโดดเลยเด็ดขาดนะครับ เพราะลูกโดดมันผมมองว่ามันรุนแรงเกินไปนะครับ เกินกว่าคำว่าระงับเหตุนะครับ จะใช้กระสุนพวกนี้ในการระงับเหตุนะครับ ลูกโดดเนี่ยคือแรงปะทะสูง หน้าตัดมันใหญ่ เวลาโดนเข้าไปแขนขาเนี่ย มันอันตรายอาจจะถึงชีวิตได้นะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเข้าข่ายกระทำเกินกว่าเหตุ เลยใช้พวกนี้เพื่อระงับเหตุให้หยุดแล้วก็ส่งต่อให้เจ้าหน้าที่แค่นั้นนะครับ ชุดนี้ผมก็จะมารีวิวเท่านี้เนี่ยสิ่งที่ผมเรียกว่าชุดพร้อมบวกนะครับนี่คือความหมายของผมพี่ๆท่านใดดูเป็นแนวทางแล้วคิดว่ามันเหมาะสมก็ไปปฏิบัติตามหรืออันไหนที่ผิดพลาดประการใดไม่เข้าหูไม่ถูกใจน้องต้องขอโทษด้วยนะครับบางทีข้อมูลผิดพลาดหรือว่าไม่ตรงตามความต้องการนะครับช่องผมขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่ติดตามนะครับ sanim nouw Channel จะนำสิ่งดีๆอย่างนี้มารีวิวให้รีวิวให้ดูเรื่อยๆนะครับตามวาระและโอกาสนะครับ ส่วนช่องผมนะครับหลักการใช้อาวุธปืนมีแค่สองอย่างนะครับหนึ่งปลอดภัยและสองถูกกฎหมายฝากพี่ๆทุกท่านไปด้วยนะครับ sanim nouw Channel สวัสดีครับเดี๋ยวข้างหน้าพบกัน